ตกลงคุณเป็นตำรวจ หรือคุณเป็นโจรกันแน่วะ หากินกับประชาชนแบบหน้าด้านๆแบบนี้เลยหรือวะ พูดมาได้ ตู้แดง500สารวัตร1,000มีคนอ้างตัวว่าเป็นสารวัตรโทรมาขอเก็บส่วยกับร้านอาหารแห่งหนึ่งที่อยุธยาเพื่อนๆลองไปฟังคลิปกันครับ
นี่สั่งไปลงก็สารวัตรไปสั่งไปลงเอง
อ๋อโอเคโอเคถ้าอย่างนั้นสารวัตรหนูขอ5 นาทีค่ะเดี๋ยวหนูโทรกลับแจ้งเลยแต่หนูจะอธิบายให้เพื่อนเข้าใจ
เออ
จะได้จบเนาะ
คือตอนแรกอะถ้าไม่ดิวลูกน้องอะโอเคแต่นี่คือมันดิวกลายเป็นตู้แดงไปแล้วไงแล้วทีเนี้ยจะไปเหมือนมันไปเก็บซ้ำลูกน้องอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็
ค่ะ ค่ะค่ะแล้วอันนี้สารวัตรพอช่วย
มัน
เบาเบาลงอีกนิดได้ไหม <laughs> ถูกกว่านี้อีกนิดได้ไหมคะ
งั้นเปลี่ยนเป็นตู้แดง500แล้วก็ของสารวัตร
ค่ะ
ของสารวัตรก็1,100อย่างเงี้ยได้ไหม
อ๋อโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวหนูโทรกลับ5 นาทีค่ะสารวัตร
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าคือในส่วนของเมืองทั้งหมดนะโรงพักนะ
ค่ะ
มันจะ
เนี่ยครับ มันทำตัวเหมือนมาเฟีย ตกลงเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือมาเฟียกันแน่วะโคตรหน้าด้านเลย หากินกับร้านอาหารที่ทำถูกกฎหมายทุกอย่าง ร้านอาหารแห่งนี้อยู่ที่หมู่บ้านช้างอโยธยานะครับเพื่อนๆครับตำบลไผ่ลิงจังหวัดอยุธยานั่นแหละครับร้านนี้เพิ่งเปิดเมื่อช่วงเดือนธันวาที่ผ่านมานี่เองนะฮะช่วงเดือนธันวาก็มีเจ้าหน้าที่ลงมาตรวจแล้ว1ครั้งครับทางร้านก็ยื่นเอกสารใบอนุญาตต่างๆครบถ้วนสมบูรณ์หมดนะฮะร้านทำถูกกฎหมายทุกอย่างครับ หลังจากนั้นวันที่1 กุมภามี ผู้ชายคนหนึ่งอ้างตัวว่าเป็นสารวัตรโทรมาขอเก็บส่วย กับทางร้าน บอกว่าถ้าอยากให้ร้านสงบไม่อยากให้โดนตรวจทีๆ ก็สารวัตร1,000ตู้แดง500แต่ทางร้านไม่เล่นด้วยนะครับเห็นว่าร้านของตนเนี่ยทำถูกกฎหมายทุกอย่างเป็นร้านอาหารแต่มีวงดนตรีสดเล่นช่วงหัวค่ำถึง3 ทุ่มเท่านั้นฮะถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างปิดแค่เที่ยงคืนนะฮะพอร้านไม่เล่นด้วยหลังจากนั้นนะฮะก็มีเจ้าหน้าที่ลงมาตรวจทีมาก ครั้งหนึ่ง 30-40 คนก็มีครับที่น่าเกลียดที่สุดคือเจ้าหน้าที่ไปขอตรวจบัตรประชาชนลูกค้าครับ จนทำให้ลูกค้ารำคาญไม่กล้ามาร้านนี้อีกเลยครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจจริงๆครับ ร้านมีใบอนุญาตขายสุรามีใบอนุญาตประกอบอาหารขายอาหารมีครบทุกอย่างฮะ และไม่ใช่ผับบาร์แต่อย่างใดฮะเป็นร้านอาหารนั่งชิลเท่านั้นครับ ไปตรวจบัตรลูกค้าจนทำให้เขารำคาญลูกค้าร้านเสียผลประโยชน์เสียหาย ไหมล่ะครับแบบนี้ครับร้านเสียหายฮะ ลูกค้าไม่กล้าเข้าร้านเกิดความรำคาญใจ ร้านเขาเพิ่งเปิดมาเมื่อเดือนธันวานี่เองแล้วก็มาเจอมาเฟียในคราบเจ้าหน้าที่ตำรวจแบบนี้นะฮะ แย่จริงๆนะครับพวกท่านเนี่ย คิดเห็นกับเรื่องนี้ยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกับผมหน่อยนะฮะตกลงตำรวจหรือโจรวะ